โอ้เดว่าทราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า ZOMBIE INF นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแนวแบบว่าซอมบี้รูปแบบ polygon เลยนะท่านผู้ชมนะ รูปแบบ polygon ก็คือรูปแบบคล้ายๆกับ Minecraft เลยนะครับ รูปตัวภาพนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับเสียงเพลงกันก่อน เดี๋ยวแม่งติ๊กลิขสิทธิ์ว่ะคนเด้อโอ้เพลงแม่งโคตรร็อกเลยโอ้โห ก็ปิดเลยเสียดายว่ะเพลงแม่งร็อกจริงนะท่านผู้ชมนะ เปิดมานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเล่นตั้งแต่ tutorial เลยเนาะเล่นให้ดูเลยนะครับตั้งแต่ tutorial นะครับมันจะมีด่านปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะนี่มาแล้ว
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ว้าวรูปแบบการเล่นจะเป็นในรูปแบบของการมุมมองภาพด้านบนนะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าควบคุมด้านไหนยิงด้านไหนนะครับควบคุมซ้ายเดินซ้ายขวานะครับยิงก็เราต้องหมุนนะครับหมุนหมุนอย่างนี้นะครับมันจะเป็นการยิงนะคุณดูนะนี่แล้วก็จะมีการเปิด gyroscope ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ เยสกระตึงนะ gyroscopian นะฮะ สำหรับใครที่เคยเล่นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นปืน Uzi Boy นะครับ อันนี้เป็นตัวละครพี่นะครับนี่รูปแบบเหมือน Minecraft เลยภาพ polygon เหลี่ยมๆนะครับ กดตรึง ขวัญใจเด็กน้อย ยิงไม่มีโดนเลยเฮ้ยอันนี้มันยิง auto ให้เลยนะครับคนดูนะขอแค่เราเล็งเป้าให้มันถูกพอนะครับ เยสครตึง มันก็จะมีเวลาตามที่มันกำหนดมานะครับท่านผู้ชมนะอยู่มุมบนนะครับตรงกลางนะครับแล้วก็มีในส่วนของนี่เห็นไหมมันจะมีแถบเลือดนะเมื่อไหร่ที่คุณถูกซอมบี้โจมตีนะครับหรือว่าฆ่าซอมบี้ได้เนี่ยในแถบสีเขียวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับในแถบสีเขียวคือเลือดนะครับแถบสีน้ำเงินหรือว่าสีส้มเนี่ยเป็นเกจนะครับในการที่เราจะโมโหนะครับโมโหแล้วยิงไวขึ้น เยโดรนะฮะท่านผู้ชมนะสีเขียวคือเลือดนะครับสี อันที่2สีส้มหรือสีฟ้านี่มันคือแถบในส่วนของการที่เราฆ่าซอมบี้ได้มันก็จะบวก stamina ในการโมโหนะครับท่านผู้ชมนะกดเตริง เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับคนดูนะ มา ดูสิด่านแรกเลยนะท่านผู้ชมนะคือจริงๆเนี่ยเราสามารถซื้อปืนได้นะครับนี่เติมได้นะโอ้โหแม่งเอ้ยไม่อยากเติมนะ <laughs> ไม่อยากเติมเท่าไหร่เลยเนาะ เราสามารถที่จะเอาปืนเข้ามาได้นะครับใน Inventory นะครับรูปปืนนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมแล้วก็เอาปืนเข้ามาได้นะครับจริงๆอ่ะผมอยากจะเอาในส่วนของเจ้าตัว Assault Rifle มานะครับก็คือ AK นะครับเราจะซื้อกระสุน AK เพิ่มสักหน่อย มันติ๊กค้างได้ไหมวะอ๋อติ๊กค้างได้โอเค ซื้อหมดอะคนดู บอกเลย มีเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นน่ะกระสุน AK นี่ มันปืนมันแรงนะครับปืนมันตรึงนะกด buy ครับ แล้วก็สลับปืนนะครับลากปืนมาใส่เลยนะคนดูนะพี่ก็ซื้อ AK มาแลกกับปืนพกทำนานี้เราสามารถเลือกตัวละครเราได้แต่งตัวนี้แต่ว่าเราต้องจ่ายเงินนะครับท่านผู้ชมนะ ต้องไปเอาเงินจากไอ้พวกเนี้ย stage นะครับก็คือด่านนะครับเดี๋ยวเราจะไม่เล่นด่านแรกก่อนเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเอาเล่นในส่วนของ Survival Mode ให้ดูนะครับคนดูนะก็ตรึง นี่เปิดมามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ว้ายซอมบี้เกินปุยมุยอ่ะ <laughs> มาเถอะ นี่มันก็จะมีเวลาที่กำหนดนะครับ100วินาทีนะครับเราต้องอยู่รอดไปนะครับท่านผู้ชมนะห้ามโดนตีจนเราตายห่านะครับนี่กระสุนก็จะมีนะครับในส่วนของการควบคุมจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับการเล็งนะครับจะอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็ถ้าปรับปืนก็อยู่มุมบนนะครับกดติ๊กปืนนี่มันก็จะปรับปืนให้อัตโนมัติ กดตรึง AK โคตรโหด แม่งเอ้ยเกินปุยมุยอ่ะ ยิงไกลๆยิงชิวๆ เย้ชิวๆริมสระเฮ้ ยิงสักหน่อยยิงสักหน่อยเนี่ยมันควบคุมยากไปหน่อยนะครับคนดูนะมันควบคุมไม่ค่อยติดนะครับก็อยากฝากบอกผู้พัฒนาหน่อยนะครับว่าถ้าเขามาดูคลิปนี้ก็เขาจะมาดูว่ามันเป็นฝรั่ง <laughs> เป็นต่างชาตินะถ้าดูเห็นแล้วก็ฝากหน่อยในเรื่องของ control เนี่ยค่อนข้างที่จะ bad หรือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ control นะ control ไม่ค่อยในส่วนของการเล็งเป้าอะไรเงี้ยอยากให้ปรับเปลี่ยนสักหน่อยนะครับอันนี้ผมใช้ปืนพกยิงชิวๆเลยนะ เพราะว่าถ้าใช้ปืนกลมันจะเบิกกระสุนนี่อันนี้เราโมโหแล้วเรายิงเก็บเกรดได้เยอะนะครับคนดูนะ ยืนยิงชิวๆเป็นสิวได้ไงอ่ะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
อ๋อนี่เราโดนซอมบี้ตบนี่เลือดเราก็จะไหลนะครับ แม่งเอ้ย นี่มันก็จะมีเงินตกลงมาครับแล้วก็เดินเก็บเงินมาด้วยนะเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อกระสุนนะครับแต่กระสุนปืนพกไม่ต้องไปซื้อนะครับกระสุนปืนพกเราเปิดมาได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ200กว่านะครับ ไม่ต้องไปสนเจอะไรมี เก็บเงินครับ เราต้องเคลียร์ซอมบี้ด่านนี้ก่อน หลบไป มาเก็บเงิน ยิงชัว วู้ฮู้ผ่านแล้วนะคนดูนะ โอ้ยชิวเกินปุยมุยอ่ะ กดคำว่าแชร์นะครับคนดูนะหรือว่า earn free to coin ก็ได้นะครับ มาดูโฆษณานี่นะท่านผู้ชมนะกดเรื่องนี่ผมมาแล้ว ด่านต่อไปนะครับตอนนี้เราเก็บเงินมาได้10 coin เนาะด่านต่อไปเป็นด่าน Survival มันจะมีในส่วนของ Time Attack ด้วยนะ Time Attack นี่ก็กดได้นะครับแล้วแต่ต้องการนะ Time Attack มันก็จะเป็นแบบว่ากำหนดเวลานะครับอันนี้พี่เล่นด่าน2เป็น stage 2นะ แต่ละด่านมันก็จะมีความยากง่ายแล้วแต่ว่าเรา ถนัดยังไงเฮ้ยเอาปุ่มอะไรขึ้นมานะ พยายามอย่าอยู่ตรงกลางสะพานนะครับคุณดูนะไม่งั้นเดี๋ยวเราร่วง อันนี้เป็น time attack นะครับคือเราต้องยิงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะยิงครบซอมบี้100 ตัวนะครับท่านผู้ชมนะ ทำเวลาให้ได้ดีที่สุด ยิงแล้วโอ้โหโคตรนัวโคตรนัว ยิงชิวๆยิงชิวๆ เฮ้ยจริงๆผมปรับปืนเลยดีกว่า ลูด ยิงครับยิงครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปเปิดทางเปิดทาง โว้ skill มาแล้ว ลูดเลย เนี่ยผมรู้สึกว่าผม มาผิดทางแล้วอย่างนี้ผมมีโอกาสตายเยอะมากเลย แล้วซอมบี้เขาสามารถเข้าตลบหลังได้นะครับจริงด้วยว่าแล้ว โอ้โดนตบโดนซอมบี้ตบ เอาดีเอาดี เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ย่า กดตรึงกดตรึงอันนี้มันไม่มีเวลาที่กำหนดนะเราต้องแค่โอ้ย อย่าตายแค่นั้นแหละ เปลี่ยนปืนก่อนนี้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย หวดหวดเฮ้ย skill มาแล้วว่ะ ล่วงล่วงล่วงกันเป็นระนาวละแถบ นี่100 ตัว100 ตัวชิวๆ100 ตัวชิวๆวู้ เป็นไงล่ะเขาตรึง <laughs> ได้เงินมาเท่าไหร่วะแม่งได้เงินมานิดเดียวเองโอ้ไม่คุ้มหรอกซื้อกระสุนไปตั้ง100 กว่าๆนะคนดูนะ เฮ้ย ไม่เนาะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Zombie INF นะท่านผู้ชมนะใครต้องการเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยมีให้เล่นทั้ง Google หรือว่า Android นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของiPhone ด้วยนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยโหลดผ่านแอปแท็บๆนะท่านผู้ชมนะ ส่วนใครนะครับต้องการหาร้านเติมเกมถูกๆเติมดีๆนะครับเติมไวๆนะท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้ที่ร้าน Richman Shop นะครับเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Apex Legends PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire PUBG Mobile Ragnarok Mobile Valorant นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะเติมถูกกับเติมตรงแน่นอนก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานบริการ Official ถึง 300,000 คนนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยกันเนาะก่อนจะจากกันไปก็ไปเติมกันได้นะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอย่างเงี้ยพี่โค้กจะได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าวู้ โคตรเตรึงโคตรเตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว